สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเมื่อนี้กลับมาเลาะคอไก่แล้วค่ะ คอไก่
ไข่มันน่ะเด้
ใส่ ไข่นะ หมองไข่เด้โอ้หมองไข่เด้ ไข่โอ้ยังบ่เก็บไข่
ยัง
ยังบ่เก็บไข่
เพิ่นว่าอยู่ว่าเขาเจ้าสิมาถ่ายเพิ่นว่า
ยังบ่เก็บไข่
เจ้าของมันน่ะยังไป
นัดกันเที่ยง พอดีมาฮอดตีข้างพอดีเมื่อวานนี่โดด นัดกันแล้วได้ บัดนี้ฮอดฮอดเวลามาแล้วออกมาอยู่หักกายกายเฮือนแล้วไปฝุ่นลงไปทงพุ่นนะ ลงไปไหนาพุ่นนะโอ้ย อันนี้ก็ดีนะ นี่ ไข่ทุกวันเก็บทุกวัน เปอร์เซ็นต์หารไห้ติหารอันให้มันไข่เอ็ดเป็นสั้นๆแล้วค่ะมันไข่ลงมาเองแล้วเราก็เก็บเอาน้ำร้องมัน คือเฮือนอันนั้นเฮือนยายหัน ไปถ่ายฟาร์มนั้นเพิ่นอันเก็บทางใต้ หลายเต๋อเนาะ กำลังเอ็นหารให้ติ
อืม
หารให้งอย ให้มันงอยไข่โอ้มีขั้นใดให้พร้อมพอดีขั้นใดขึ้นไปงอย <laughs> ขั้นใดขึ้นไปนอนบ่นะ เลี้ยงธรรมชาติไปซิกะ เปิดเพลงให้ฟังอยู่บ่
เออ
เปิดเพลงให้ฟังกันขี่ปลอดปลด ฮะ
เงินมันได้เปิด
บ่ บ่ให้เพิ่นเปิดดังบ่ เปิดเพลงให้ฟัง ฟังเพลงกับไข่ปลอดปลดฮะเด้เด้เด้ ฮะเด้เด้สิขึ้นไปไข่แล้วฮะเด้ กำลังสิขึ้นไปหาอันห้างพอดีได้ยินเสียงตึมก็นี่ตื่นอยู่เลย <laughs> หยุดจึกเลยพอนะ กำลังสิไข่พอดี ตัวกินตัวไข่ตัวอันนี้เป็นธรรมชาติดีเด้ เป็นธรรมชาติดี มันอยู่ในขี้ดินหั่นนะ
แม่นอยู่
หึ
แต่ว่ามัน มันหา
เวลาน้ำมามันไหลมานี่แม่นบ่
พื้นมันบ่สูง
พื้นบ่สูงถ้ามันสูงซ้ำเฮือนทำโอเคแม่นบ่
อืม
อันนี้มันเป็นที่ลุ่มกว่าเฮือนเด้ เป็นที่ลุ่มกว่า ถ้ามองคือเฮือนถ้าน้ำมาก็บ่เป็นหยังให้มันอยู่แบบนี้ ไปเรื่อยๆของมันก็เป็นธรรมชาติ บ่ได้บีบคั้นมันหั่นนะบ่ได้อัน
อืม
บ่ได้อันบังคับมันหั่นนะมันจะกินก็กินมันจะสะก็สะมันจะไข่ก็ไข่อะนะ เป็นธรรมชาติของมันบ่ได้บังคับมัน มันก็สบายใจมันก็บ่ขี้ซีเรียสเลยมันก็ไข่เลย
มัน มันก็อยู่ได้ยากมันหลายปีนำ
เอออยู่อิสระพอดีถ้าแม่นว่าพื้นสูงคือตรงนะโอ้ยคักขนาดบ่ต้องย้ายก็ได้แบบนี้
อืม
อันนี้ผัดน้ำฝนมาตีให้เวลาฝนตก
เออแล้วแล้วก็
ฮะ
เอาขึ้นกรงก็สิไข่ดีกว่า
ขึ้นกงหะติ
เออ
แม่นหันเลย เอ็ดเอ็ดเอ็ดให้จุดอ้อมพอเลยอ้อมไปพ้นเลยผู้ อ้อมไปหม่องอยู่หม่องนั้นมันมีหานหานแล้วพอดี อันนี้อัน แต่ก่อนอันเลี้ยงอย่างแต่ก่อน
งัว
แต่ก่อนเลี้ยงงัว โรงงัวบัดนี้เป็นโรงไก่ <laughs> เปลี่ยนได้ดิ <laughs> ช่วงนี้ไปตลาดบ่ได้ก็มาเลี้ยงไข่ ขายไข่ เลี้ยงไก่ขายไข่
อืม
บ่ต้องไปตลาด ไปตลาดบ่ได้เขาเจ้าบ่ให้ไปเด้บ่ให้มาออกนอกบ้านเลย บ้านหนองผือให้บ่ให้เที่ยวบ้านเฮาเลยเพิ่นบ่ให้เที่ยวบ่ให้ไปให้มา ผู้ใดออกมาสิจับว่าซั่นกักตัวย่านไปเผยแพร่ให้บ้านอื่นนะ
นั่งถือดิ
โอ้ย เป็นหลาย เป็นเบิดบ้าน ปิดบ้านเลย รถโรงพยาบาลได้ไปส่งกับเขากับส่งน้ำกับเอาไปตรวจเที่ยวเอาไปตรวจ เพิ่นบ่ให้ไปอันอันไปแออัดกันนะนะ
อืม
ทยอยเอาไปตรวจเป็นหยังคือมาจุ่มๆกันอยู่นี่แท้อันนี้
มันมีหยังกิน
มันมีหนอนบ่ มันมีอันปวกด้วยหะเนาะฮะมันมีแนวกินได้นี่อันนี้เป็นธรรมชาติดี เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ก็ได้ เลี้ยงแบบบุฟเฟ่กินได้สบายทั้งนั้นแย่งกันไข่แล้วคุณตัวนั้นหนึ่งตัวหนึ่งลงไปตัวหนึ่งขึ้นมา อิสระธรรมชาติของมันพุ่นเลยมันกินปวกบ่มันกินขี้กระเดือน มันหนทางสะเลยพอดีโรงงัวเป็นโรงไก่ละพุ่นนะก้อยๆสิไข่แล้วบ่ก้อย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 จะไข่แล้วเหรอได้มือจักแผง
สาม
สามแผง โอ้ไก่ร้อยหนึ่งในมือละสามแผง
ร้อยกว่าเลย
ร้อยกว่าติว่าได้ไข่คู่โตได้หะเนาะ
มันเริ่มมันมันไข่หลายเลย
ฮะ ไข่หลายให้อาหารบ่ฮะแหน่แดงเขาเอาแหน่แดงมาให้โอ้พอดีพอดีแล่นไปพอดีให้อาหารแหน่แดงเอาแหน่ให้ติมันเป็นธรรมชาติเนาะมันเคี่ยขี้ดินพุ่นน่ะบางเทื่อมันมีอันมีปวกแล้วก็มีอันขี้กระเดือนด้วยค่ะฮะ
เบมีเสียมบ่เดี๋ยวนี้ไปเอามายื่นไป
แหนแดงแหนแดงว่าติ
เออแหนแดง เดี๋ยวก่อนที่เอาหัว
เจ็ดหน่วยเจ็ดหน่วย มันคือทางกินปวกที่ทางกินขี้กระเดือนได้ปะเนี่ย ฝนตกลงมาใส่น้ำไหลลงมาเนาะ
กิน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 
โอ้โห คืออะไร
หิวมาก หลายหลาย
อืม
มาใหม่ๆ บ่ค่อยกินเลย
เจ๊ อันนี้เลี้ยงอิสระเสรีเลยไม่ได้เป็นคอก
เอาไปใส่ได้
ไข่ไก่ร้อยกว่าได้มื้อละสามแผง
ไข่หลาย
หึ พอจนละห้าบ่ลงมาพอนะ
เออมันยังไข่
ไข่ติ
ไข่กินอะไรก็ทุกอย่างได้ไข่
อืม โอ้กินแหนแดงพร้อมติ โอ้เอาแหนแดงมาให้กิน
แหนแดงเป็นอันเสริม
แหนแดงอะเป็นเสริมติ
ถ้าไข่ในห้างเหรอ
ยัง
ห้างมัน ห้างไข่ โอ้โหที่ตอดเฮาคนหวง
เป็นห่วงไข่ติ โอ้ลายบ่คะลายบ่คะนะเก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลย
เก็บไข่ค่ะไม่ใช่เก็บเลย
เก็บไข่ตอนเที่ยง
เก็บไข่ตอนเที่ยงนะคะ
นะคะก็จะนับด้วยนะคะ
นับบ่
นับเป็นคู่ไป
บ่เอาเอาขึ้นไปไข่บ่อันนั้น ที่ขึ้นไปไข่บ่อันนั้น
สาม สี่สิบห้าลูก
สี่สิบห้า
หกสิบเจ็ด แปดสิบเก้า สิบ
โอ้ตกใจติ
เออตกใจยี่สิบ ตกใจกอง
ตกใจกองติ
ยี่สิบเอ็ด
ใส่ทางไหน
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ทุกคนก็มีบ่ ตกใจติ
สามสิบสองไปแล้วเดี๋ยวต้นบ่ายๆเก็บอีก
บ่โอ้ได้สามสิบ
สามสิบสอง
อันสองผู้แดงหกหน่วยเจ็ดเจ็ดหน่วย
สองสามสามสี่ ห้าสามหก
สามแปด
จ้า
สามเก้าโอ้เกือบได้แผงนะ เกือบได้ได้แผงหนึ่งละ ได้หนึ่งแผงวันนี้ตอนไหนเก็บอีก
ปกติ มันตกใจมันสอนยังมันไก่เป็นหยัง
เป็นยังไม่ต้องตกใจ
หมูมันนั่นไก่อันนั้นมันมากระตากกระตากอยู่
ฮะ เจ๊
ไก่บ้านเขามา
โอ้
มันตกใจมัน
ตกใจจิ ตัวอันนี้ห่วงมากฉัน
แต่ก่อนแต่ก่อนคือบ่
ฮอบให้อันเก็บ
นั่นแหละว่าหายไกลเลย
ฮะนั่นนะ เออ
เอามาเดี๋ยวมา
เบาเบาเบาบ่ให้ไกลเลย
ไกล
มันตกใจมันมาโบราณมันตกใจมันพ่อบ่ให้จับเนาะ ป้าเพิ่นห่วงดิ
มือคือบ่เป็น
เออมันกำลังไข่ ฉันกำลังไข่อยู่ดิ อย่าซูนดิ ได้แปดถูกบ่ เออ กระเที่ยวกันทยอยขึ้นลงขึ้นลงนะ เอาให้มันมาสะอยู่ในกะละมังมัน
สิบสามหน่วยเต็ม
สิบสามหน่วย
สิบสี่สิบห้า
สิบสี่โห ห้างนะบ่ห้างห่วงห่วงฮะ
หัว
โอ้ห่วงขนาดเลย สิบห้าโห เพิ่นสิพักบ่
สิบหกสิบหกหน่วย
สิบหกหน่วย
ห่วงขนาด
เออ
เอาอยู่กี้กี้เถอะ
ห่วงขนาดเนาะ
หกหน่วย
จี๊ดจี๊ดอยู่ดิ จี๊ดจี๊ด
กับสามสิบเก้าเนาะ
กัดกัด สามสิบเก้า
สามสิบเก้ากับสิบหก เป็นเท่าไหร่ห้า สามสิบห้าโอ้ บอกไป
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า โอ้โอ้ว้าวแล้วค่ะได้แล้วค่ะ ไข่ไข่ลูกโตสวยแล้วก็ไข่แดงนะ
ไข่แดงพร้อมบ่
ไข่เวลาทับออกมาไข่
ลูกโตแล้วก็สวย แดงบ่
แดงขนาดอันหมูเขาบอกว่าไข่โตคือแดงแล้ว
โอ้ ข้างในแดง
ไปขายเทศบาลนะ
เจ๊ ได้เต็มแล้ว
ว่าอาหารก็แพง
เต็ม เต็มคู่น้อย คุณอ่ะอ๋อไก่
โอ้ยวันนี้ไข่สะอาด
ขึ้นขั้นใดแล้วขึ้นขั้นใดแล้วคุณ
นะ
จะขึ้นไปไข่แล้วคุณ
เออมันก็ไข่เบิดมือเลย
กินอาหารแล้วก็ไข่แล้ว
นี่
ได้ไข่แล้ว
เต็มคุเดี๋ยวบ่ายๆก็จะได้ประมาณอีกสิบ
ฮะอันนี้บอก
อืม
โอ้ บายบายก็จะได้อีก
เมื่อวานนี้ได้ได้เก้าสิบเด้ ได้เก้าสิบสอง
ไข่ทุกตัวเลยเนาะ ไม่เหลือ
เกือบไข่เกือบเกือบ
เกือบทุกตัวเลย
ไก่อันนี้ก็คือตอนฮอตเที่ยง
แต่เช้าหัวเที่ยง โอ้เลี้ยงหอยพร้อมหมดเลย หอยเป้งน้ำออก มีแต่หอย เป้งน้ำออก โอ้มันกินต้นอันนี้ดิ
กินใบไหม
ต้นผักผงชูรสนี่
อันอันนี้มันยังกินดีแหน่แดงนี่
เอาให้กินติ
แหน่แดงนี่เอาให้นี่บื้อบื้อเดียวเลย
บ่
ให้บ่ทน
โอ้เนื้อแดงฮะ
อืมนี่เปิดน้ำ กินผักผงชูรสกินเบิดซุอย่างอันใบเขียวๆหญ้านี่อยู่กินเบิด
ติ โอ้ จังมือจังมือปล่อยน้ำ
ปล่อยน้ำ
จังมือจังปล่อย
มันขี่หลาย
ติ
มันหลายมันโตหลายโตมันก็ขี่หลาย
อ่าเดี๋ยวปล่อยแบบนี้ปล่อยลงไปหาต้นมะพร้าวแต่สิงามเนาะ
อืมเนี่ยนี่ฮะ
หึ อะไรปล่อยน้ำลงไปหาต้นมะพร้าวแต่สิงาม
พยายามต้นมะกล้วยตาย
มะกล้วยติมันงามพอบ่
นี่นะ ก็สิเอามะกล้วยอันนั้นมาปลูกก็ยังมันก็ว่างๆอะ
หืม
มะกล้วยอันนั้นก็มะกล้วยไข่อะนะ
กล้วยไข่กล้วยหอมทอง
โอ้เมื่อยปลูกอะหอมทอง
มันเป็นหยัง
ตาย
เอาเป็นตายติ
น้ำท่วมข่อย
เอาผลบ่
แต่แรกข่อยมาขายนะ
ผลมาติ
หึ
ผลนั่นนี่
บ่
เออฝนตกนั่นนี่
มันตายก็มีมือมันเน่ามันเหม็นเห็นบ่
โอ้
มันแออัดโพด
คือบ่ขยายสัน
เออฝนตกเหรอ
ขยายออกมันหลายๆท่อนะ
ข่อย
โอ้มันหลายโพดอันนี้
ข่อยสิ ข่อยสิโละนะ
บ่
คานเอ็ด มันมันบ่คุ้มค่าข่อยคานเอ็ด
บ่
เลี้ยงหลายโพด
เรื่องหลายอันโพด
อืม
หลายอย่าง เฮ็ดหลายอย่าง
ย่าน อืมแต่บ่บ่เอามาไปกินเลยนะ
บ่ได้กินแล้วบ่
แบบคานเอ็ด
ถ้าแม่นว่าขยายขยายออกขยายออกนี่มันไข่หลายเด้
คานเอ็ดน้ำมันคานเปลี่ยนน้ำไม่เป็น
ต้องเปลี่ยนน้ำจังมื้อ
มันขี่ดุมันขี่หลาย
จังมื้อเปลี่ยนนะ บ่ได้เอ็ดใส่ถังอันใส่อันสแลม
แต่ก่อนมันมีมันมีหลายถังไง
หึ
ก็เราเอารวมใส่อันเดียว
เด้ ฝนตกได้บัดนี้ค่ะไปไปไป ไปทางไหนฝนก็ตกพายุสิมาเนาะโอ้แห้งได้บัดนี้ หนาเลยโอ้ย หนาเลยบัดนี้ ฝนต้องห้ามไข่พร้อม ฝนต้องห้ามคนอีกฝนต้องห้าม ผู้อย่างเลยฝนมาพายุมาเนาะ วันนี้ก็แสดงอันนี้ กลับบ้านกลับช่องอ่ะบัด <laughs> คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้าขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชมโชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ในช่วงกักตัวก็กินไข่ไปก่อนนะคะ ไปใส่มาใส่บ่ได้ฝนตกฟ้าฮ้องก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านนะคะ อยู่เหมาะๆแม่ๆค่ะอย่าไปปล่อยเชื้อแล้วก็อย่าให้ใครมาปล่อยเชื้อให้นะคะช่วงนี้ โชคดีค่ะทุกคนสวัสดีจ้า